แม่ครับ พ่อคะ หนูไม่สบาย
พ่อแม่ทุกคนรู้ดี ลูกน้อยป่วยได้ทุกเมื่อ ห่วงค่าใช้จ่ายทุกทีแต่แวลู เฮลท์ คิดส์ พรีเมียร์ช่วยให้สบายใจ แวลู เฮลท์ คิดส์ พรีเมียร์คุ้มครองทั้งผู้ป่วยนอกและใน ค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลใจ ผู้ป่วยในสูงสุด 400,000 บาท ผู้ป่วยนอก 2,000 บาทต่อครั้ง ไม่ต้องห่วงเมื่อมีปัญหา ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษา เราคอยดูแลถึง 10 ขวบ ให้สุขภาพดีไปตลอดไป แวลู เฮลท์ คิดส์ พรีเมียร์คุ้มครองทั้งผู้ป่วยนอกและใน ค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลใจ ผู้ป่วยในสูงสุด 400,000 บาท ผู้ป่วยนอก 2,000 บาทต่อครั้ง แวลู เฮลท์ คิดส์ พรีเมียร์จากกรุงเทพประกันชีวิต คุ้มครองลูกน้อยด้วยใจที่ห่วงใย เพราะเราเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ